วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนบ้านสองพี่น้อง สายปัญญาสมาคม ในพระบรมราชินูปถัมภ์ หมู่หนึ่ง บ้านกะเหรี่ยงโป ตำบลสองพี่น้อง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเปิดทำการสอนเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โดยอาศัยศาลาวัดเป็นที่เรียนชั่วคราวต่อมาคณะกรรมการสายปัญญาสมาคมได้ให้ความช่วยเหลือเสมือนเป็นโรงเรียนน้อง ด้วยการปลูกสร้างอาคารเรียน ถังเก็บน้ำ และอุปกรณ์การเรียนการสอน ปัจจุบันมีนักเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน ห้าสิบสอง คน มีครูข้าราชการ ครูอัตราจ้าง และบุคลากรทางการศึกษารวม เจ็ด คนโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการภายในห้องประวัติศาสตร์ ซึ่งจัดแสดงเรื่องราว ครั้งที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนถึง สาม ครั้ง ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง ในครั้งนั้นทรงลงเล่นน้ำในแม่น้ำเพชรบุรีด้วยต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดป้ายโรงเรียน และในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายที่เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมโรงเรียนแห่งนี้ จากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆของนักเรียน เช่นการเรียนการสอนในห้อง ไอ ซี ที Room ซึ่งคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือ กสทช ให้การสนับสนุนสื่อออนไลน์โดยเปิดให้นักเรียนเข้ามาศึกษาหาความรู้ และให้ประชาชนในท้องถิ่นสามารถเข้าไปใช้บริการ ส่วนโครงการหม่อนไหมเริ่มดำเนินการในปีที่ผ่านมา โดยศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถกาญจนบุรี ได้ส่งเสริมให้นักเรียนปลูกหม่อน แปรรูปอาหารจากหม่อน และพืชสมุนไพรท้องถิ่น เช่น ข้าวเกรียบใบหม่อน ใบหม่อนทอดกรอบ ไอศครีมจากน้ำลูกหม่อน น้ำชาใบหม่อน และน้ำฝางรวมทั้งมหาวิทยาลัยศิลปากร ได้ทำการวิจัยเพื่อเผยแพร่สู่ชุมชน เช่นการผลิตอาหารไก่ไข่ผสมกับใบหม่อน และลูกหม่อน ผสมกับก้อนเชื้อเห็ดเหลือทิ้ง ผสมกับงาขี้หม่อน ที่ทำให้คอเลสเตอรอลในไข่ไก่ลดลง และการปลูกผักแบบอะควาโปนิก ซึ่งเป็นการปลูกพืชควบคู่กับการเลี้ยงปลาแบบพึ่งพาอาศัยกัน โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จซึ่งส่วนใหญ่เป็นกะเหรี่ยงโป เรียกตัวเองว่าโพล่ง มีภาษาวัฒนธรรมประเพณีและการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ เช่นภาษากะเหรี่ยง ซึ่งเป็นภาษาในตระกูลจีนทิเบต สาขาทิเบตเมียนมา ประเพณีข้าวหอกะเหรี่ยง หรือประเพณีข้าวหอเรียกขวัญ เรียกว่าอั้งหมี่ท่อง เป็นพิธีกรรมให้ลูกหลานกลับมาอยู่พร้อมหน้า และพิธีผูกแขนเรียกขวัญให้ปลอดภัยจากวิญญาณชั่วร้าย ส่วนเครื่องแต่งกายมีการทอผ้าไว้ใช้ในครัวเรือน ด้วยการทอผ้าแบบกี่เอว ซึ่งเป็นเครื่องทอขนาดเล็ก มีเข็มขัดคาดหลัง ใช้การขยับเคลื่อนตัวของผู้ทอบังคับเส้นด้ายให้ตึงหรือหย่อน และมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและกรมหม่อนไหม ได้เข้ามาช่วยอนุรักษ์และฟื้นฟูวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น ทั้งการย้อมสีธรรมชาติในท้องถิ่น การทอ การปักมือ เพื่อเพิ่มมูลค่า สร้างรายได้ และสร้างอาชีพ ให้กับนักเรียนและชาวบ้านในชุมชน ปัจจุบันผ้าทอในหมู่บ้านแห่งนี้ยังได้รับตรานกยูงพระราชทานสีเขียว ที่ใช้เส้นไหมแท้เป็นส่วนประกอบหลัก ทอผสมกับเส้นฝ้ายอีกด้วย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าน้ำเขาในหลวง หรือท่าลุงจิ บ้านสองพี่น้อง ตำบลสองพี่น้อง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ทรงพระดำเนินไปตามเส้นทางธรรมชาติ ในการนี้ทอดพระเนตรโขดหิน ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เคยประทับและทรงเล่นน้ำในแม่น้ำเพชรบุรีด้วย เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสอง นอกจากนี้ทั้งสองพระองค์ยังได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรหมู่บ้านนี้อีกสองครั้ง ในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ สำหรับบ้านสองพี่น้อง ตำบลสองพี่น้อง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ปัจจุบันมี สองร้อยหกสิบ ครัวเรือน ประชากร เจ็ดร้อยหกสิบ คน ซึ่งเป็นราษฎรชาวไทย เชื้อสายกะเหรี่ยงโปทั้งหมด ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ปลูกพืชผสมผสาน เช่น มะนาว มังคุด ทุเรียน เงาะ ลองกอง โดยมีวัฒนธรรมและประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ เช่นวัฒนธรรมการแต่งกายที่ทอด้วยมือสืบทอดกันมา คือการปั่นด้ายจากใยฝ้าย แล้วนำมาย้อมสีธรรมชาติ ก่อนนำมาทอด้วยกี่เอว และประเพณีการกินข้าวห่อกะเหรี่ยง หรือเรียกกันว่าอ้างหมี่ท่อง โดยจัดขึ้นในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนเก้า เพื่อเรียกขวัญและปัดเป่าเคราะห์ร้าย ในวันนั้นญาติพี่น้องซึ่งจากกันไกลจะได้กลับมาพบปะกัน และแบ่งปันข้าวห่อกะเหรี่ยง เพื่อผูกสัมพันธไมตรี